สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดิสฟาเกียนะคะหรือการกลืนลำบากโดยจะแบ่งเป็นฟังชัน널ดิสฟาเกียและแม c h a น i คอลดิสฟาเกียในฟังชัน널ดิสฟาเกียจะมีอาการคือกลืนของเหลวลำบากก่อนในแม c h a น i คอลดิสฟาเกียจะมีอาการคือกลืนของแข็งลำบากก่อนก่อนอื่นมาพูดถึงเรื่องฟังชัน널ดิสฟาเกียกันก่อนนะคะฟังชัน널ดิสฟาเกียคือแอบนอร์มอลของโม t i ลิตี้นะคะเกิดจากเนิร์ฟและมัสเซล โดยเราจะแบ่งรีชชนนะคะเป็นออรฟาริงเจียลและเอโซฟาริงเจียลในออรฟาริงเจียอ abnormal ของเนื้อและมัสเซลจะทำให้เกิดการกลืนลำบากเวลาเริ่มกลืนและมีอาการสำลักได้ในกรณีของเนื้อเป็นได้ทั้ง C.N.S และ P.N.S เช่น cerebral i n f r c t i o n Parkinson ในกรณีของ Muscle เช่น myasthenia gravis diabetic m y d i t i s ในส่วนของเอ o โ h a ูฟาริงเจียนะคะ ก็คือมีอาการกืนลำบากหลังจากที่กืนลงคอไปแล้วจะมี a อ n o r m a l ของ n น r รแบ่งเป็น Primary และ s e c o n น a r y ใน Primary จะแบ่งตามดีชั่นเป็น lower esophageal sphincter และเรื่องของการ p e r i t a l s i s ใน lower esophageal sphincter ก็จะมี Abnormal โดย c o n t i n u e contraction เรียก a c a l a ลาเซียมี contraction ที่แรงและ นานกว่าปกติเรียกไฮเ e อร์เทนชันออฟโลเวอร์เอ g โซฟาเจีย c สป r ิเตอร์ในส่วนของเพ r ริ t ิทอสิตจะมีดิฟฟิลเอสโซฟาเจียวส a าซัมคือมีเพ r ริ t ิทอสิตต่อเนื่องตลอดเวลาและนั t เค a c เกอร์เอ h โซฟากคือมีเพ r ริ t ิทอสิตที่รุนแรงและยาวนานกว่าปกติ ในส่วนของ secondary จะมีเรื่องของ Scleroderma และ c h ชากา d ด s e a s ส s c l e r o d e r m a คือมี Inflammation ของหลอดเลือดบริเวณนั้นทำให้เลือดมาเลี้ยงได้น้อยลงเกิด Abnormal ของเน r v e และเกิด m u s c l ม Atrophy c a ีชาก d i s e ซ s e ก็เกิด Inflammation ของ e ิชันบริเวณนั้นทำให้เกิด Abnormal ของเน r v e นะคะ ในส่วนของ mechanical obstruction ที่ทำให้เกิด mechanical dysphagia ก็จะแบ่งเป็น oropharyngeal และ esophageal ใน oropharyngeal คือ c e r a e diverticulum ซึ่งอยู่ระหว่าง thyropharyngeal muscle และ crico pharyngeal muscle oropharyngeal tumor ในส่วนของ esophageal lesion นะคะก็จะแบ่งง่ายๆเป็น3อย่าง เป็นเรื่องของ external wall และ internal ในส่วนของ external คือมี external compression จาก vascular compression external mass compression เรื่องของ wall ก็จะมี i n f l a m e กับ n o n i n f l a m e ใน n o n i n f l a m e ก็คือเรื่องของ tumor ที่มีได้ก็จะเป็น adeno carcinoma squamous cell carcinoma เรื่องของ inflammation คือเกิดอินเฟลมและเกิดไฟโบซิตและสติ๊กเจอร์ตามมาได้แก่เปปติกสติ๊กเจอร์คอสติกอิน jury ชาร์สกี้ริงซึ่งเกิดจากเกิดมาเออริเตสมิวโคซ่าทำให้เกิดมิวคอซอลอินเฟมีชันเกิดเป็นสติ๊กเจอร์เรื่องของแอสซฟาเจีลเว็บซึ่งเป็นไฟวัดเว็บใต้ต่อคิกโคฟาริงเจีลมัสเซลเรียกว่าพรัมเมอร์ซินโดมค่ะ และในส่วนของ internal luminal เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของ f o r e i g n body แต่จะไม่พูดถึงในวันนี้นะ